สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยา ชาแนล บ้านซอนะคะ วันนี้เราก็เตรียมงานนะคะ ประดับผ้านะคะ เตรียมงานเช่นเคยนะคะ วันนี้วันที่หกแล้วนะคะ วันที่ห้าที่หก หกนะคะ หกวันนี้นะคะ หกวันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ เตรียมงานนะคะ ทางนี้ก็ประดับผ้านะคะ ประดับผ้ารอบ รูปองค์ปูนะคะ องค์ปู ค่ะ ทางนั้นนี่ก็จะไปประดับผ้ากับคุณน้าเนียงนะคะ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ประดับเหมือนกันนะคะ นะคะ ส่วนมากก็จะใช้ สีเหลืองนะคะ โทนสีเหลืองนะคะ ค่ะ สวยงาม ยังไม่เสร็จนะคะ นี่พามาอัปเดตให้ชมก่อน ทีมแม่บ้านเรานะคะ
เห็นแล้วบ่อันนั้นน่ะอันอีหยังก็ บทอีหยังอีหยังก็ฮะ
ค่ะ
มันโทษนะเห็นแล้วบ่
อืม ยัง ก็ โทรไปถาม
เอาเฮ้ยอัน
ค่ะ เราก็
นางนี่น่ะเนาะเนาะเนาะเด้เนาะ
ค่ะประดับนะคะ ตรงนี้
ก็เอาเดียวบ่เห็นใส่บาตรอ่ะกูรับนี้ คือคนกระทบผ้า
ค่ะ ค่ะ มาอัปเดตงานให้ชมนะคะ เตรียมงานถึงไหนแล้วนะคะ
คือคนน่ะแล้วกระทบแบบยกทุกอยู่
ค่ะวันนี้นะคะ ค่ะ
แน่แน่ใจไปหลาย
ค่ะอัปเดตหน้างานวันนี้นะคะ นี่ก็จะมาประดับผ้านะคะ ตอนนี้ ประดับรอบเต็นท์นะคะ ตรงนั้นเอาใส่ข้างในมันไม่สวยนะคะ ก็เลยเอาข้างนอกเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะเอาฝั่งนี้ให้เสร็จนะคะ ค่ะ งานเรานะคะ เตรียมได้ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เอาวันนี้ก็คาดว่าจะให้ถึง แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ เปอร์เซ็นต์นะคะ ค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะ ฝั่งนั้นก็จะ ประดับผ้าอีกนะคะ ตรงนั้นถ้าผ้าเหลือนะคะ ก็จะประดับ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ พามาชมนะคะ วันนี้ว่าถึงคืบหน้าถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโต๊ะนะคะ ขีดผ้านะคะ ค่ะ หลายผ้านะคะ ค่ะ อ่า ดูลายผ้านะคะ ประดับผ้านะคะ เราก็ใช้ผ้า ค่ะ ที่มี เราก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะคะ ที่วัดนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้านะคะ ผ้าที่อยู่วัดนะคะ เพราะว่าผ้าเราก็ไม่เยอะเท่าไรนะคะ แต่ว่าเราก็เอามาปรับแต่งเอานะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ แต่ว่าฝั่งนี้จะเป็นจับกีบธรรมดานะคะ
มาเฮ็ดนั่นเฮามาเบิ่งเราไปแล้วยังมัน
ค่ะ
ยังกันล่ะเจ้าเข้าไปหาหมอหมอเว้า ไปพามึงในร้านค้าเฮาออกมา ความดอกความดันแพงแต่เรา
แม่ครัวเรานะคะ ยามว่างเว้นนะคะ เราก็ห่อกระพึกนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ แม่ผู้ใหญ่เป็นทุกอย่างนะคะ เมื่อ เมื่อเช้า เอฟ ซี โทรมา บอกว่าจำบ้านเลขที่ไม่ได้ก็เลย เออ ส่งมา ค่ะ ยามว่างนะคะ แม่ผู้ใหญ่นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ อืม ค่ะ นี่ก็จะมาประดับผ้านะคะ
โอ้ยซาแล้วเนาะ
เราเอาไปเออแม่นี่เหรอพี่น้องอันลุงสายต้นเหรอเออแม่
นาคาแดนสวง เทพดาทั้งปวงลวงฟ้า สาธ
มันไม่แปลกเลยที่เธอลืม มันประจ
ประจำบ่จะว่าแต่ยา
นั้นเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยพอวันนี้เข้าไป ำเพราะเรามันเห็นว่าลำเพื่อเขาเอาไป มีคนเอาไปละ มีคนเอาไป แล้ว
แม่นี่จะตกไปแล้วนะเจ้า เอาไปไว้ๆค่อยจะไปกิน
อา หันนี่ โอติกาบันตะวันแปลงคนมาบอนพระองค์นาคาพญาเมืองละพ้องบานผู้ปาริจิตฐานสรยันยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเสาเก่ามองมีแตะมวนพี่น้องมวลพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ใต้ลมฟ้าพงสถาน มานั้นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวพานิจิตเมืองสันสมสองทุกประการ องค์เอกสันบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อม อ้อมโผงคา โผงคาที่ผ้าปอนลงเสินเอินประวันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาสวงพลังไพ่ป่าวนามาแดนสวงบวงสาวเสือ สาวเสือพระสนใสไต่หลวงดวงมาลาแสมไข่ถวายไว้วางเส
ที่จริงเราบ่ให้เอิญ เราว่ามันเทา เอิญพอขอเพิ่นว่าค่อยละลืม
ียน
ค่อยค่อยลืมนะ เอิญเอิญลุงเอิญระวังว้าย เออเอิญเอิญลุง ถ้าเลี้ยงงานน้ำกันเลี้ยงงานน้ำกันค่อยยังพากับตายเพียงค่อยเพียงเก่งเนาะ เรียนพาเดี๋ยวหัว
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยมินาสการเรนะชยาชยาปาริเจนะคลา มหาลาภังปเทติเมนะมานาโอเอริยาเมตโย โพธิสัตโตนะโมพุทธายา
ผู้เอ็ดไทยเนี่ยแม่นส่งผู้นางเบิ่งทอดตาย อยู่กับตันกับแม่นได้เนาะจ้า
โอปาริจิต
โอ้ น่ะเซอร์นั่งลำมาเลยเซอร์นั่งลำไปวาดวังแล้วงานที่เราเนาะ
เห็น เพี ยงพระนาโค เตโชนา
มีหวง ไหว
คไทย
เอาบ่ไหว
ย่อไว้ วางเสียน
ไม่ได้ก็โดนหรอก
เวียนมาลา
เอาเงินไปซื้อกุ้งซื้อปลา
หอมหอมโกมพมบาดา
เอานึกว่าด็อกเตอร์เกี่ยวให้บ่เราหลดโอ้ มุกรักเลย
สมสิงสักการหวยฟ้า
โอ้ย เราได้ เอา แล้วว่าจะซื้อให้ก็ว่าจะได้น้ำด็อกเตอร์ก็ให้กับไปซื้อเป็นเลี้ยง เราว่าจะซื้อเสื้อให้ก็เลยเป็นเลี้ยงนั่นเด้เราว่าให้เป็นเลี้ยงค่อยว่าค่อยค่อยตรงแน่นอนค่อยว่าตรงแต่ว่ามันเคยซื้อให้อยู่เราเราเออซื้อเลี้ยงลูกเรา ทำมาบ่ได้มันซื้อให้ไหมเนาะ เราบ่ได้อีนี้เราเลย
ถ่ายรูปลงเวลา ถ่ายแล้วบอกเขาเจ้าถ่ายแล้วบอกลูก
เอาเวลาเดี๋ยวมาท้าย
ถ้าท่านแม่รู้แม่
ย่อยืนยังทลังนครบาดาลย่อยืนยังทลังนครบาดาลโทรเสียงไข่ตานที่เสินท่านนาคา โปปาริจิตนิมิตองค์สองงามจำปาดงคงเสือโพกสถานก็เกิดวิมาน ตำนานนาคเรื่องลือสัจจาแม่นมัน หมายเสินพระขวัญไทย แพ้หายคุ้มควง
ใจนั่นดิ
องค์นาคหลวงปวงเฮากราบไหว้
ไปจับอันนั้นเขาอะไรกัน
ย่อมาลาไม่
ครับ
บ้านไข่จอจีสิริวันทนังนอ ของควรโบ ชา
สองดอกมัน
ว่ามา
เอาตัวใหญ่บ่หรือตัวน้อยบ่
เดอพระควานเอ้ยโอ
ตัวใหญ่แต่ทักทายเลยเฮ้ย
มัน
บัดนี้ รัตนตยามณีดวงวิเศษบารเพศแห่งองค์โปปาริเจตนาคราช พบเป็นปราชญ์เมธี พบมีโมฆาวเจเสียสลาดมาทนบาทมหาราชเจ้าขึ้นยำเกลา
วิดีโอป่ะ
เนา